ไมล์แค่ หนึ่งหมื่น โลนะครับท่านผู้ชมกับคันนี้เลยเป็นเจ้า Toyota Revo สองจุดสี่ Entry นะครับคันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะคันนี้และที่สำคัญนะครับเลขไมล์คันนี้นะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน โลพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction แล้วตัวเกียร์ได้มาเป็นเกียร์แบบ manual นะครับรถปีใหม่มากแล้วไมล์น้อยมากเป็นสภาพแรกรับเลยนะสภาพสวยกริบเลยคันนี้รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอไมล์แน่นอนใครสนใจนะครับรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมคันนี้ดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆที่สนใจรถมือสองทุกๆท่านด้วยนะวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วในช่องท็อปรถกระบะมือสองนะวันนี้นะครับพามาชมกระบะแคป Prerunner กันคันนี้เป็นเจ้า Toyota Revo สองจุดสี่ Entry ปี สองพันยี่สิบสอง เลยคันนี้และที่สำคัญนะคันนี้เลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่นสามพัน โลเท่านั้นนะรับประกันโครงสร้างเดิมไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอไมล์แน่นอนได้อะไรไปบ้างเดี๋ยวผมพาพี่ๆรับชมในคลิปนี้กันนะสำหรับตัวรถนะครับราคาเสนอขายคันนี้เพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นฟรีดาวน์ตกผ่อนเดือนละประมาณ เก้าพัน บาทเท่านั้นในส่วนของคันนี้นะครับไฟหน้าเป็นแบบ projector lens แอล อี ดี แล้วนะครับมาพร้อมไฟ Daytime Running Light เป็นแบบ แอล อี ดี ไฟเลี้ยวจะได้เป็นมาเป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยกระจังด้านหน้านะครับได้มาเป็นสีโครเมียมตัดกับสีดำ piano black แบบนี้เลขทะเบียนจะได้เป็นเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะครับห้าหนึ่งหนึ่งนะครับคันนี้ตัวด้านล้อแม็กนะคันนี้เป็นล้อแม็กนะครับรมดำแบบนี้นะเป็นล้อแม็กขนาดสิบแปดนิ้วนะครับคันนี้นะขออนุญาตดูปียางให้ก่อนคันนี้ยางเดิมติดรถนะคันนี้ยางปียี่สิบสองนะครับแล้วดูสภาพล้อแม็กสวยมากนะโครงสร้าง body เดิมๆเลยนะครับคันนี้ล้อแม็กขออภัยคันนี้ล้อแม็กเป็นล้อแม็กขนาดสิบเจ็ดนิ้วนะยางเดิมติดรถนะเดี๋ยวเราดูแลให้แล้วนะดูในส่วนของช่วงล่างนะครับเดิมๆ body เดิมนะครับช่วงล่างรับประกันให้นะเราตรวจสอบเช็คหมดแล้วนะครับคันนี้ไมล์น้อยจริงๆนะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน โลเท่านั้นกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มาให้ในตัวได้มาเป็นสีโครเมียมนะครับติดฟิล์มมาแล้วรอบคันนะคันนี้มาพร้อมคิ้วกันสาดด้านบนครบเลยมือเปิดจะได้มาเป็นสีโครเมียมนะครับคันนี้นะครับและดูในส่วนของด้านข้างตัวนี้บันไดด้านข้างติดตั้งมาให้เรียบร้อยตัวเบาะนะครับเขาจะเป็นเบาะผ้านะสำหรับตัวนี้ตัว Entry นะตัวเบาะเดี๋ยวเราซักสปาให้นะครับไม่ต้องห่วงนะคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ไมล์แค่ หนึ่งหมื่น นะครับและดูภายในสวยกริบเลยนะครับนะคันนี้นะครับผมขออนุญาตพาพี่ๆรับชมภายในสักนิดนึงนะครับตัวพวงมาลัยนะครับตัวนี้เป็นแบบ multifunction แล้วนะครับตามรถให้พี่ๆรับชมเลยนี่คันนี้เลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่นสามพัน โลนะครับไมล์น้อยจริงนะครับใครกำลังตามหาอยู่นะครับห้ามพลาดเลยนะประหยัดจากป้ายแดงไปแล้วประมาณ สามแสน ได้นะสำหรับตัวนี้ถือว่าคุ้มนะป้ายแดงผมว่าน่าจะมี เจ็ด แปดแสนนะแปดแสนนิดๆนะคันนี้เหลือแค่ห้า ห้าสองเก้านะครับไมล์ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบสอง โลนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction รับสายวางสายได้นะครับตัวนี้นะหน้าจอเป็นแบบหน้าจอ touch screen แล้วตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะครับรับสายวางสายได้นะตัวเกียร์ตัวแอร์นะครับจะเป็นแบบ manual เป็นเกียร์ manual หก speed นะครับภายในสวยมากแล้วก็มีโหมดการขับขี่ให้สองโหมดมีโหมด Eco โหมด Power นะครับสามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะครับก็จะแสดงหน้าจอแบบนี้ได้เลยใครที่ชอบความประหยัดนะครับก็สามารถเปิดโหมด Eco ขับได้นะครับ ในส่วนของด้านนี้ก็จะมีกล่อง cool box นะครับเก็บความเย็นแช่น้ำได้จะมีแอร์ด้านในให้ด้วยนะครับ book service เอกสารทุกอย่างอยู่ครบเลยคันนี้นะฮะบอกเลยว่า warranty ศูนย์ยังเหลือนะสำหรับตัวนี้ภาษีพรบต่อให้ครบถ้วนนะด้านบนนะครับจะมีตัวในส่วนของที่เก็บแว่นตาไฟส่องสว่างครบเลยและด้านบนนะครับดูได้นะสภาพสวยเดิมกริบนะโครงสร้าง body เดิมๆตัวเบาะนะครับไม่มีฉีกขาดนะเบาะสภาพดีมากนะครับรถโครงสร้างเดิมนะคันนี้ที่วางพักแขนได้มาเป็นผ้าแบบนี้นะสวยมากจริงคันนี้มีที่วางแก้วน้ำนะครับด้านนี้ก็จะเปิดฝากระโปรงเปิดฝาถังน้ำมันจากด้านตรงนี้ได้เลยนะครับกระจกเป็นกระจกไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วดูที่วางพักแขนนะครับใหม่กริบเลยนะครับคันนี้ตัวเกียร์เป็นแบบเกียร์ manual แล้วดูโครงสร้างสักนิดหนึ่งโครงสร้างเสา A ทุกอย่างนะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับด้านบนเหมือนกันตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับรับประกัน body สวยนะครับใครที่สนใจดูคลิปนี้จบรีบตัดสินใจนะครับพี่ๆนะไมล์แค่ หนึ่งหมื่น โลไมล์แท้รับประกันนะฮะ มาดูในส่วนของโครงสร้างด้านนี้สักนิดหนึ่งนะโครงสร้างเดิมนะครับสีไม่มีพ่นลงพ่นแลบเพราะเป็นสีเดิมจากโรงงานเลยนะหัวน็อตนะเสาบีไม่มีรอยขันรอยขยับแล้วดูด้านหลังนะมีลำโพงด้านหลังให้นะครับตัว cab นะครับโครงสร้างเดิมๆ body เดิมนะสวยจริงคันนี้ใครกำลังตามหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะมาดูด้านข้างสักนิดนึงนะครับแผงกระบะลูกกระบะนะครับกระบะเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คเดิมชัดเจนแบบนี้นะครับสีเดิมๆติ๊กเกอร์ด้านท้ายด้านท้ายมีมาครบเลยตอนนี้คันนี้ก็จะเป็นตัวช่วงล่าง Super Flex แล้วนะไฟท้ายตัวนี้เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับโลโก้ด้านท้ายมีมาครบนะสำหรับตัวนี้ไฟเบรกดวงที่สามนะมาดูในส่วนของแม็กไลเนอร์ด้านท้ายกันแม็กไลเนอร์ด้านท้ายตัวนี้นะต้องบอกก่อนว่าไม่มีบรรทุกหนักแน่นอนคันนี้นะแม็กไลเนอร์สวยๆเดี๋ยวสปาล้างทำความสะอาดให้นะครับด้านนี้นะครับฝาท้ายเดิมๆเม็ดอาร์คครบนะไฟท้ายเดิมยังไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับแผงลูกกระบะเดิมๆแบบนี้เลยนะครับรีวิวให้พี่ๆดูแบบละเอียดแบบนี้เหมือนพี่ๆมาดูรถจริงกันได้นะครับบอกเลยว่าสวยสภาพพร้อมใช้นะครับในส่วนของช่วงล่างนะครับล้อแม็กยางอะไหล่นะครับอุปกรณ์มีมาให้ครบนะคันนี้นะครับยางใหม่นะครับล้อยางอะไหล่ก็ยังไม่ได้เคยใช้งานเลยนะครับก็จะมีในส่วนของบันไดด้านท้ายมีมาให้และดูไฟท้ายแท้เดิมจากโรงงานนะเป็นแบบ แอล อี ดี แบบนี้นะครับสติ๊กเกอร์นะครับมีมาครบตัวนี้เป็นยกสูงนะครับแคปยกสูงนะครับดูช่วงลงช่วงล่างกันสักนิดนึงนะครับช่วงล่างเดิมนะครับคัดทรงคัดซีเดิมไม่มีการเว้าแน่นอนนะครับนะแผงกระบะนะครับเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คครบชัดเจนแบบนี้มาดูในส่วนของด้านฝั่งนี้สักนิดนึงนะครับหัวน็อตนะครับเสา A นะครับคันนี้ก็ เดิมๆเลยคันนี้นะครับตัวแก้มด้านซ้ายด้านขวานะครับหรือว่าจะเป็นตัวในส่วนของตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับนี่ด้านบนนะครับเม็ดอาร์คเดิมนะครับรับประกันรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนคันนี้สีเดิมบางๆเข้ามาใหม่สวยกริบแบบนี้เลยนะครับนานๆจะเข้ามาทีน้ำไม้น้อยๆแบบนี้ถ้าใครสนใจรีบจัดรีบจองไว้ได้นะครับแล้วดูนะเม็ดอาร์คเดิมหัวน็อตเดิมไม่มีรอยขยับนะครับโครงสร้างเดิมๆทุกอย่างนะครับเครื่องเสียงใช้งานได้ตามปกตินะครับเดี๋ยวพามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันสักนิดหนึ่งนะครับนะให้ดูเหลี่ยมสันตัวรถนะครับสวยเดิมนะครับเดี๋ยวพาพี่ๆรับชมนะในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันใครกำลังอยากหาเกียร์ manual ไว้ใช้สักคันหนึ่งคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน มาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันนะครับคันนี้เครื่องยนต์เป็นขนาด สองพันสี่ร้อย ซีซี นะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะเป็นเครื่องยนต์นะตัวเดียวกับของพวก Fortuner เลยเป็นเขาใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะคันนี้ต้องบอกเลยว่าเครื่องยนต์ใหม่กริบเลยนะและดูเลยนะไมล์แค่ หนึ่งหมื่น นะได้ไปเหมือนป้ายแดงแน่นอนคันนี้นะครับกรองแอร์กรองอากาศหรือจะเป็นตัวเครื่องยนต์นะครับน้ำมันเครื่องไม่มีไหลเยิ้มนะครับเดิมๆเลยนะเครื่องยนต์เดินนิ่งมากเพราะไมล์น้อยนะครับคันนี้ก็ใช้งานน้อยนะครับคันหน้านะครับเดิมๆนะโลโก้ตัว R ครบนะคันหน้าก็เดิมๆหม้อน้ำรอยแต้มไม้ คิว ซี เดิมจากโรงงานทุกอย่างอยู่ครบพัดลมเดิมนะคานด้านลงด้านล่างเดิมนะคันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยจริงฝั่งนี้ก็จะมีโลโก้ตัว L ครบนะไฟหน้าเดิมแท้จากโรงงานนะแผ่นเพจนะคันนี้ผลิตปี สองพันยี่สิบสองจด สองพันยี่สิบสอง เลยตัวแบตนะฮะน่าจะเป็นแบตเดิมติดรถมาเดี๋ยวเราดูแลให้นะครับในส่วนของด้านหัวน็อตฝากระโปรงนะหัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยแกะรอยขยับเลยนะแผ่นกันความร้อนด้านบนไม่มีกรอบไม่มีร่อนไม่มีตกท้องช้างแน่นอนใครกำลังตามหาอยู่ไมล์น้อยๆแบบนี้ห้ามพลาดเลยตาปั๊มโตต้าอยู่ครบนะหัวน็อตเดิมไม่มีขยับเลยนะครับนะรอยทรงรอยซีลด้านข้างนะซีลฝากระโปรงเดิมๆแบบนี้นะสติ๊กเกอร์เหรียญบาทอยู่ครบเลยคันนี้แล้วก็ในส่วนของพวก เอ่อข้อคำเตือนนะครับอยู่ครบเม็ดอาร์ค sealer ด้านบนเดิมๆแบบนี้ถ้าใครกำลังตามหานะครับ Revo ไมล์น้อยๆเป็นแคปเกียร์ manual แบบนี้รีบติดต่อเข้ามานะคันนี้เป็นเจ้า Toyota Revo สองจุดสี่ Entry ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่นสามพัน โลเท่านั้นกับราคาเสนอขายนะครับคันนี้เพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ เก้าพัน บาทใครกำลังตามหาอยู่ห้ามพลาดเลยสนใจนะครับติดต่อหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง สองหกเก้า ศูนย์ห้าห้าศูนย์ นะครับหรือแอดไลน์เข้ามาเบอร์นี้ได้เลย ไอ ดี ไลน์นะครับ ที โอ บี พี ดี เอ ตัวเล็กภาษาอังกฤษสามารถติดต่อหาผมได้เลยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรีทั่วประเทศไทยดอกเบี้ยพิเศษมีให้นะครับใครกำลังตามหาอยู่ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับคันนี้มีเริ่มพร้อมโอนนะครับถ้าสนใจรีบติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาพี่ไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเดี๋ยวเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตรถกระบะสวยๆแบบนี้ให้พี่ๆรับชมอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ